พระอาทิตย์ขึ้นที่เกาะสีชัง ถ่ายจากหน้าโรงแรม ที่พักของพวกเรา ลูกสาวเล่น Google
ติดลิขสิทธิ์
ประกอบ หึ
ติดลิขสิทธิ์นะ
อ๋อโอเค โทษ ไม่น่าพูดเลย ไม่ใช่สิ เออเออถูก ไม่ติด อ๋อ YouTube ไม่รู้อ่ะ นี่คือบรรยากาศหน้าโรงแรมนะครับ แต่เราไม่ได้อยู่ฟรอนต์ขนาดนี้ เราอยู่ลึกเข้าไปอีกหน่อย นี่เป็นท่าเทียบเรือนะครับ ไม่มีไม่มี มาแค่นี้ รู้อยู่ ไอ้แต่แพเนี้ยสิเนาะมีคนนั้นน่ะ เห็นป่ะ เฮ้ย โอเค